เอือ เป็นเสียงที่แบบฟังแล้วแบบ บาดหัวใจมาก
ไม่อยากพลาดความสนุกกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เจอกับพี่อุ๊กอิ๊กคนเดียวนะคะ วันนี้มาหาแม่ที่บ้านนะคะ แล้วคุณแม่ก็ทักว่าตัดผมไหม คืออย่างที่น้องๆนะ บางคนจะเคยเห็นคลิปที่แบบพี่อุ๊กอิ๊กเคยวัดผมตัวเองเนาะว่ายาวแค่ไหน แล้วก็ให้เหตุผลว่า สาเหตุที่ไว้ผมยาวขนาดนี้เนี่ย เพราะว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคนขอให้ไว้ เด็กน้อยเนี่ยไว้ผมยาวมากๆ แล้วพอโตมาสักระยะหนึ่งก็จะไว้ผมสั้นมาโดยตลอด แล้วคุณแม่ก็เลยขอว่าให้ไว้ผมยาวได้ไหม อยากให้ไว้ผมยาวให้หน่อย ก็เลยตัดสินใจไว้ให้คุณแม่ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมานะคะ ก็ร่วมๆห้าหกปีแล้ว เคยตัดแค่ครั้งเดียวนอกจากนั้นไม่เคยตัดเลย ก็คือตัดแบบเล็มๆปลายเฉยๆ แล้วก็เลยยาวถึงตูดอย่างที่น้องๆเห็นกัน แล้ววันนี้คุณแม่พอเข้าบ้านปุ๊บ เนื่องจากที่แบบทำสีค่อนข้างบ่อยอย่างที่น้องๆเห็นนะคะ เดี๋ยวทอง เดี๋ยวแดง เดี๋ยวดำ เดี๋ยว หลายสีกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ แม่ก็เลยบอกว่ารู้สึกว่ามันเสียมากแล้วมันไม่ไหวแล้วก็เลย มาตัดผมเถอะ ถามว่าคนเป็นลูกปฏิเสธได้ไหม น้องๆก็คงจะทราบคำตอบดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวมาดูวินาทีที่พี่อุ๊กอิ๊กโดนคุณแม่ตัดผมกันเลยดีกว่า ตอบหนูสิ แม่ตัดผมให้หนูครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ตอนหนูเป็นเด็ก
ปหกปสี่ปปสี่ประมาณนั้น
ป ปสี่ ปสี่หนูอายุประมาณสิบขวบ ตอนนี้หนูอายุยี่สิบกว่านะคะ สิบกว่าปีที่แล้วนะคะ หลังจากนั้นแม่ไม่ได้ตัดผมอีกเลยนะคะ แม่แน่ใจหรือว่าแม่จะตัดตรง
ตรงจ้ะ
<laughs> แม่อยากเก็บผมไว้นะคะน้องๆ แม่ก็เลยเอาหนังยางนะคะ เห็นไหม เอาหนังยางมามัดผมไว้ก่อน เพื่อที่ว่าเวลาเราเราจะตัดอะ เราจะตัดเหนือหนังยางอะไรเงี้ย ถามว่าทำใจได้ไหม <sighs> โอ้โห แม่มัดสูงเหมือนกันนะเนี่ย
มาสูง เดี๋ยวจะรูดลงมาอีก
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เห็นไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ตัดผมมาประมาณ หลายปีอะค่ะ นี่นะคะ ไม่แน่ใจนะว่ามันเท่ากันอะ
ทำ
ตรงไหมแม่
ต้อง เป๊ะเลย ไม่จะเอาเฉียงแบบนี้นะ
แล้วแต่แม่เลยค่ะ
ตะไคร้
อ่ะ กรรไกร และวินาทีที่ตื่นเต้นก็มาถึงนะคะ พี่อุ๊ยกำลังจะโดนตัดผมแล้วนะคะ นี่นะ เห็นเปล่า เอือ เป็นเสียงที่แบบฟังแล้วแบบ บาดหัวใจมาก เอาเอาหวีนี่ไหมแม่
เดี๋ยว ตัดแม่ตัดทุกครั้ง ตั้งแต่เด็กจนโต อ้าว สวยแล้ว ปั้นหยาอยู่ไหน ปั้นหยาอยู่ไหนลูก
อ่า
ปั้นหยา อ๋อ
เหลือแค่นี้อ่ะ โอ้ น้องๆค่ะพี่วิกลายเป็นคนผมสั้นไปแล้วเรียบร้อยค่ะ อุ้ย อุ้ยแม่ตัดเราเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ดีละ
<laughs> ใจหาย ใจวิววิว งั้นวันนี้นะคะก็ลาไปแล้วเท่านี้นะคะไม่คิดเลยนะคะว่าผู้ที่บอกให้เป็นคนไว้ผมยาวจะเป็นผู้ที่มาตัดผมพี่อุ๊กอิ๊กเองนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะเขาขอตัวไปทำใจก่อน <laughs> บ๊ายบาย